รุก
Channel.
ครับผมต้องขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นะครับผม ในวันนี้นะครับก็มาอยู่กับเกมการเล่นของ เอ ไอ กับผู้เล่น PlayOK เหมือนเดิมนะครับ ในกระดานนี้ เอ ไอ เป็นหมากสีแดงนะครับ หมากสีขาวนั้นเป็นของผู้เล่น PlayOK เอาละครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเดี๋ยวมันตีห้าเราไปดูกันดีกว่าครับว่าในกระดานนี้นะครับ เอ ไอ นั้นจะบุกผู้เล่น PlayOK ด้วยวิธีไหนให้พวกเราได้ดูกันแล้วผู้เล่น PlayOK นั้นจะบุก เอ ไอ ด้วยวิธีไหนให้เราได้รับชมเช่นเดียวกันนะครับเราไปดูเทคนิคของทั้ง เอ ไอ แล้วก็ผู้เล่น PlayOK ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เปิดกระดานก่อนนะครับสำหรับหมากขาวของฝั่งผู้เล่น PlayOK เรียกเดินโคนขึ้นมาครับ เอ ไอ ครับ ทะแยงเม็ด ทะแยงเม็ดมาเหมือนกันครับสำหรับหมากขาวสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ ตอบโต้ด้วยกันเดินม้า ทิ่มเบี้ยกลางกระดานมาครับจุด center สำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ ขึ้นโคนผูกเบี้ย เอาครับเดินเม็ดมาประจำตำแหน่ง จะผูกหมากในรูปแบบไหนครับในกระดานนี้ ยันเบี้ยขึ้นไปครับ เอ ไอ นะครับเดินโคนขึ้นมาผูกเม็ดสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ ก็เลือกเล่นโคนเหมือนกัน เอาละครับ จับม้าโดดขึ้นมาสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ เลือก ปูเบี้ย ปูเบี้ยขนาดนี้นี่จะเป็นม้าซ้ายหรือเปล่า เอ ไอ ก็ยังไม่แน่ครับจังหวะนี้ เอ ไอ เลือกกินรักษาโครงเบี้ย จะใช้ตัวอะไรผูกครับสำหรับเบี้ยตัวด้านหน้าของฝั่ง เอ ไอ สำหรับผู้เล่น PlayOK โดดม้ามาเทียม เอาครับเล่นเบี้ยริมครับเบี้ยตัวนี้ เอ ไอ ขาดอยู่นะครับ ดูว่า เอ ไอ จะใช้ตัวอะไรมาผูก เลือกทะแยงเม็ดมาสำหรับผู้เล่น เอ ไอ เป็นเม็ดนำโคน เลือกยันเบี้ยริมกระดานฝั่งซ้ายครับสำหรับหมากขาว เอ ไอ จับม้าโดดมาเทียมเช่นเดียวกัน เป็นม้าเทียมเม็ดนำโคนนะครับสำหรับ เอ ไอ เอาละครับเลือกเดินขุนสำหรับผู้เล่น PlayOK โอ้โหเบี้ยด้านหน้านั้นถูกตัวหมากผูกไว้กันหมดเลยครับสำหรับผู้เล่น PlayOK นะครับโดดมาเอ่อทะแยงโคนขึ้นมาครับผูกเบี้ยด้านหน้าสำหรับ เอ ไอ เอาครับ กินเบี้ยกลางกระดานขึ้นมา เอ ไอ ครับ สวนเบี้ยตัวนี้ขึ้นไป แม่ถ้าผู้เล่น PlayOK จะถอด หมากเข้ามาทำลุกจน เอ ไอ นั้นต้องผ่านหลายชั้นนะครับ ขุนของ เอ ไอ นั้น อยู่ลึกเหลือเกินนะครับ ดูว่าจะถอดหมาก เอ ไอ ด้วยวิธีไหนให้เราได้ศึกษากันนะครับสำหรับผู้เล่น PlayOK มาดู เอ ไอ ครับ เริ่มที่จะทำอะไรบางอย่างบริเวณปีกขวาครับ บริเวณที่ขุนของฝั่งหมากขาวอยู่ นะครับ กินตัดเข้ามาสำหรับเบี้ยของฝั่งผู้เล่น PlayOK เอ ไอ ครับ กินสวนขึ้นไปรักษาโครงเบี้ย ถอยโคน เอ ถอยโคนแต้มนี้ จะคิดจะตั้งรับผูกเบี้ยด้านหน้าขุนหรือเปล่าครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เดินเรือกดต่อขุนมาเลยครับ เอ ไอ แต้มนี้จังหวะนี้ ผู้เล่น PlayOK เฉยๆครับ สวนด้วยการเดินเรือมาตำแหน่งนี้ครับแม่มาทำไมกันนะเรือตัวนี้ เดี๋ยวเราได้รู้กัน เอาครับ เอ ไอ เลือกทะแยงโคนขึ้นไป เอาครับ เอ ไอ นั้นเริ่มขยายหมากขึ้นมาครับ เส้นสีแล้ว ครับ ทะแยงโคนมารับครับ ประจันหน้ากันเลยครับสำหรับโคน จับม้าโดดมาครับสำหรับ เอ ไอ โยกขุนหลบ นิดนึงครับสำหรับ หมากขาวหลบตากดเรือนะครับ เอ ไอ เริ่มแหวกเบี้ยครับ นะครับถอยโคนหน่อย ต่อโคนจังหวะนี้ เอ ไอ ว่าไง เอ ไอ ไม่สนใจครับกินตัดหงาย ทำลุกจังหวะนี้ แม่เป็นธรรมชาติครับต้องใช้ขุนขึ้นมากิน แหมตากดเรือด้วยครับจังหวะนี้ดู เอ ไอ นั้นเห็นแต้มอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยเดี๋ยวมาดูกัน ครับ เอ ไอ ครับใช้เบี้ย สังหารโคนฝั่งผู้เล่น PlayOK ใช้โคนกินเอ่อใช้เบี้ยกินเข้ามาครับสำหรับ เอ่อจังหวะนี้ของฝั่งผู้เล่น PlayOK แม่เสียโคนไปตัวหนึ่งครับเนี่ย เสียหายครับจังหวะนี้นะครับ เอ ไอ เรียกทะแยงโคนเข้าไปทำลุก ไม่หลบขุนครับเลือกใช้ม้าโดดมากินแลกโคนเลยจังหวะนี้ ใช้ม้าขึ้นโดดขึ้นมากินครับ เอาละครับรู้สึกขุนจะเริ่มอยู่โดดเดี่ยว ดูว่า เอ ไอ นั้นคิดจะทำอะไรครับ เสริมโคนขึ้นไปอีกตัวหนึ่งสำหรับ เอ ไอ เรียงเม็ดมาครับจังหวะนี้แม่ เอาเม็ดมาแลกเบี้ยหรือเปล่าครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ครับโคนตั้งหน้าตั้งตาขึ้นอย่างเดียวครับโคนตัวนี้แม่ทางโคนมีนะครับ ดูว่า เอ ไอ ใช้วิธีไหนในการ ประชิดขุนฝั่งขาว มาครับโคน เรื่อยๆมาเรียงๆครับสำหรับโคนแดงของฝั่ง เอ ไอ จังหวะนี้ครับ เอ ไอ โอ้โหโจมตีเม็ด เม็ดว่าไงครับ เม็ดเฉยๆครับผม โดดม้ามาเตรียมป้องกันโคนแต้มนี้สำหรับม้าขาวของฝั่งผู้เล่น PlayOK ทำลายเม็ด ดู เอ ไอ นั้นจะแหวกเบี้ยเข้าไปหาขุนได้ยังไงครับเนี่ยเริ่มนะครับขุนเริ่มโล่งครับหน้าขุน แม่หรือหน้าบ้าน เอ ไอ เลยครับเนี่ย เดินโคนเข้าไป ตีลูกไปหนึ่งที แม่ไม่ถอยหลังนะครับเลือกมาตำแหน่งนี้ โอ้โหเอาครับ เอ ไอ ใช้เรือ ผูกโคน เตรียมบุกริมกระดานครับเรือตัวนี้ มีวัตถุประสงค์ผูกบุกริมกระดาน ถอยโคนนะครับ เอ่อม้ามาตำแหน่งนี้สำหรับผู้เล่น PlayOK นั้นเพื่อที่จะป้องกันโคนนะครับ แต่ เอ ไอ นั้น เลือกโอ้โหเดินไปตรงๆครับทำลุกจังหวะนี้ ต้องหลบขุนครับแต่ หลบขุนมาตานี้ เอาครับ แม่เรือตัวนี้นี่ไม่ได้ใช้เลยนะครับเนี่ย น่าเสียดายครับ เอ ไอ นั้น เดินเรือมาตำแหน่งนี้ เนี่ยก็นำบุกเป็นชุดเลยทีเดียว เอ ไอ ครับ โดดมามาตำแหน่งนี้ สำหรับ ผู้เล่น PlayOK จะมาโจมตีโคนได้เปล่าครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกัน เอาใจช่วยผู้เล่น PlayOK ครับ แม่เปิดขุนจังหวะนี้เตรียมเอาเรือไปเล่นนะครับสำหรับ เอ ไอ ดักไว้เลย ใช้เรือกดม้า กดต่อขุนไว้เลยครับสำหรับผู้เล่น PlayOK มาแล้วครับเรือตัวนี้ เอาละสิละเอาละสิครับ จะโชว์รูปแบบการถอดหมากบุก ให้เราได้ดูกันครับในขณะนี้ เอ ไอ ได้ศึกษากัน นะครับเลือกเดินโคนมาตำแหน่งนี้ ขึ้นโคนครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เดินโคนมาโจมตีม้าครับไล่ม้า ม้าไปไหน ม้าเลือกโดดหน้าตำแหน่งนี้ โอ้โหคุณนั้น ยังพอมีตาหนีครับแต่ว่าจะ ได้ทันหนีหรือเปล่า เอ ไอ กดตอบขุนไว้เลยด้วยเรือ โอ้โหเลือกหลบมาตานี้ครับสำหรับ ขุนขาว ถ้าหลบมาตานี้ปิดโคนหลบมาตานี้ ก็ปิดโคนอีกถ้าหลบมาตานี้ อาจจะโดนทำลุก อืม อยู่ดีเลือกหลบมาตานี้ครับสำหรับ ขุนขาวของฝั่งผู้เล่น PlayOK เอาครับ เดินโคนมาตรงๆครับแม่ไม่กลัวเรือกินเลย ดูกันครับ เอ ไอ เห็นอะไรครับเนี่ย ถ้าผู้เล่นที่มีความชำนาญก็คงจะเห็นแต้มนี้ของ เอ ไอ แล้วนะครับ เลือกกินครับ นี้ เอ ไอ ปล่อยให้กินโคนเลยครับ เดินเรือผูกเรือสำหรับ เอ ไอ เอาครับแม่แล้วก็จบกันที่จุดนี้เลยครับผม เป็นจุดที่ผู้เล่น PlayOK นั้นขอยอมแพ้นะครับถ้าผู้เล่นที่มีความชำนาญก็คงจะเห็นตาลุกจนนะครับผม ก็ เอ ไอ นั้นสามารถเดินเรือมาฟาดลุกจนที่ตำแหน่งนี้ได้นะครับ ขุนนั้นก็ไปไหนไม่ได้อยู่ดีนะครับผมป้องกันไม่ทันนะครับโดนม้ากับเรือล็อกอยู่นะครับก็เป็นตำแหน่งที่สวยงามอีกตำแหน่งหนึ่งครับที่ เอ ไอ นั้น น่าจะพาขุนมานะครับในตำแหน่งที่สามารถทำลุกจนปล่อยขุนให้กินเลยนะครับแม่ร้ายกาจจริงครับ เอ ไอ ในกระดานนี้ ครับสำหรับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ติดตาม รุก Channel ทุกท่านเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ นะครับที่ได้เล่นหมากรุกในกระดานนี้นะครับและให้พวกเราได้รับชมกันแล้วก็ได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการเล่นหมากรุกไทยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ รุก Channel ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ลุก Channel.